สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ ซ่อมเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะ ไม่ได้ ทดสอบนะครับ ช่วงทดสอบไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่าพอมัน พอมันติดแล้วนะครับ รู้ปัญหาก็เลยจะมา พูดให้ฟังนะครับพูดอาการให้ฟัง อาการคือเครื่องตัวนี้นะครับ ผม ก็ได้มานะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยน เฟืองนะครับ ย้อนไปนะครับ เปลี่ยนเฟืองเพลาเราลิ้นนะครับ แล้วก็ ดูวาล์วนะครับ มันก็ไม่ยันนะครับ คาบูไม่มีมานะครับ คาบูไม่มีมา ผมก็เลยนะครับ ไปเอาของคาบูตัว ตัวเนี้ย แต่เป็นเป็นสองจังหวะนะครับ มันเป็นคาบูสองจังหวะ ซึ่งคาบูสองจังหวะมันก็จะมีที่ปรับด้านข้างนี่นะ แต่ก่อนมันอยู่ในเครื่องนี้แหละครับ อันนี้ก็ Honda พอกระเทินนะครับ มัน ไอตัวครอบเนี่ยมัน Honda แท้อยู่นะ แต่เสื้อมันเป็นของจีนนะครับผม เสื้อมันไม่แท้นะ คาบูอ่า คาบูก็ไม่แท้พวกนี้ คาบูมันเทียมนะครับ มันลูกผสมนะครับ ผมดูแล้วตัวนี้เครื่องนี้มันลูกผสม แต่ว่าตัวนี้แท้อยู่ผมดูมัน แต่ว่า ตัวนี้นะครับ ผมได้เอาคาบูจากตัวนี้นะครับ ตัวที่มันติดได้เร่งได้ปกตินี่แหละ มาลองใส่เลยนะครับ มาลองใส่ ผลปรากฏว่านะครับ ผมมาเช็คตัวนี้ ผมมาเช็คไอ้ ไอ้รูด้านข้างนี่ครับ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดู ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ มันจะอยู่ด้านข้างนี่นะ อยู่ด้านข้างไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ลักษณะนี้นะ บางท่านก็อาจจะปรับสองรอบสามรอบก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอันไหน ถูกต้องกันเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ยินบางคนก็พูดว่าสองรอบสามรอบนะครับ รอบครึ่งนะครับ แต่ผมมาลองด้วยตัวเองแล้วนะครับ ตัวนี้ผมปรับอยู่ที่รอบครึ่งนะครับ รอบครึ่งนิดๆเกือบสองรอบนะครับ รอบครึ่งนะครับตัวเนี้ย ปรับในเครื่องนี้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะอยู่ที่ ตอนแรกก็สี่นะครับสี่รอบห้ารอบขันเข้านะคลายออกสี่รอบห้ารอบ นะครับ ถ้ามันอยู่ในเครื่องนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ใน Honda แท้เนี่ย ถ้ามันอยู่ในตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเสื้อลูกแหวนหลวมอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเครื่องนี้ก็อาจจะมีหลวมกว่าเครื่องนี้อยู่ ฟังเสียง ตัวนี้ปรับอยู่ที่หกรอบนะครับ ปรับอยู่ข้างบนเนี่ย ปรับรูน้อยๆเนี่ยหกรอบ ปรับหกรอบเลยนะครับค่อยติด แต่พอเอาถอดคาบูจากเครื่องนี้นะครับมาใส่เครื่องนี้เครื่องจีนกัน ปรับหกรอบเร่งไม่ออกนะครับเร่งไม่ออกปรับตัวนี้ช่วยเป็นสองรอบ ก็ปรับ เข็ม น้ำมันด้านบนอีกนะครับ ออกเป็นหกรอบไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ห้ารอบนะครับสี่รอบห้ารอบ เกือบห้านี่แหละ ก็งงเหมือนกันว่าทำไม ถ้าเอาผมเอากลับ ลองเอากลับไปใส่เครื่องนี้ นะครับไปใส่เครื่องแท้ ปรับเป็นห้ารอบกว่าก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็งงเอ๊ะทำไมมัน ที่จริงที่จริงคาบูเนาะ ผมในส่วนตัวผมคิดว่าถ้าปรับได้แล้วนะครับปรับได้แล้วเอาไปใส่เครื่องไหนมันก็น่าจะติดนะครับ สุดท้ายไม่ติดนะครับผมว่ามันอาจจะเกี่ยวกับแรงอัดแหวนมีส่วนไหมนะครับ มันก็อาจจะมีหลายส่วนนะครับอาจจะ แต่ละเครื่องการกินน้ำมันการจุนน้ำมันมันก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับสำหรับเครื่องนี้ ตัวนี้เป็น รอบครึ่งนะครับไกลครึ่งอยู่นิดๆเลยครึ่งอยู่ หน่อยๆแต่ไม่ถึงสองรอบนะครับเนี่ยตรงด้านข้างเนี่ยแต่ไม่ถึงสองรอบ รอบครึ่งกับสองรอบ นะครับ เครื่องตัวนี้อยู่ที่ห้ารอบเกือบหกรอบนะครับ คลายออกนะครับ ห้ารอบไม่ถึงหกรอบนะห้ารอบกว่าๆนะครับ ถ้าเอาหกวูบครับทีนี้เอาหกวูบ ปรับลงมาหก ปรับลงมา ไอ้ห้านะครับห้าก็ไม่ออกต้องห้าหน่อยๆนะครับ เข็มน้ำมันตรงกลางผมก็งง มันเกี่ยวกับลูกแหวนหรือเปล่าหรือว่า ผมเปิดลอยๆนะครับไม่มีกองอย่างนี้ ไม่รู้มันมีส่วนไหม นะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมเวลาเราเปิดไม่มีกองอากาศมันอาจจะเข้า อากาศอาจจะเข้าเยอะ มันก็เลยทำให้ต้องลดน้ำมันอย่างนี้ประมาณนี้คิดว่าผมก็เดาเอาอีกแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามีกองกองอาจจะไปเซฟอากาศ มันก็อาจจะช่วยได้นะครับพอดีผมไม่ได้มีมีกองเลย มันก็เลยเป็นรองดิบๆเปิดอย่างนี้เปื่อยนะครับ ถ้าเปิดเปลือยอย่างนี้ โอกาสที่อากาศมันเข้าเยอะ พออากาศเข้าเยอะเราต้องเร่งน้ำมันช่วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเร่งไปสองรอบนี่ไม่ได้นะครับ คาบูสองจังหวะ นะครับพวกสองจังหวะเจ็ดหกเจ็ดอะไรเนี่ยบิ๊กดินเนี่ย แต่ถ้าเอามาใส่เราไม่ได้นะครับผมก็งง ก็ไม่รู้ทุกท่านเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ว่าปรับที่เท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับว่า ถ้าอันนี้ทุกท่านปรับกันที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมปรับได้แค่รอบครึ่ง เลยรอบครึ่งไปหน่อยนึงไม่ถึงสองรอบนะครับ ตอนนี้หมุนเข้านะ หมายถึงว่าคลายออก คลายออกแค่รอบครึ่งไม่ถึงสองรอบนะครับ แต่ถ้าคลายออกเป็นสองรอบ คลายออกเป็นสองรอบแล้วก็ มาสตาร์ทนี่ไม่ติดเลยนะครับ มาจูนตัวนี้หาไม่ได้ต้องมาลด ถ้าคลายตัวนี้ ถ้าคลายตัวนี้สองรอบ ผมต้องมาลดตัวนี้ลงนะครับ ลดลงครับ เพิ่มไม่ได้เลย มันเหมือน มัน สำลักน้ำมันมัน น้ำมันเยอะนะครับ น้ำมันเข้าเยอะประมาณ ก็ ลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่า ไอ้ที่ปรับนะครับ รอบครึ่งมันมันจะดังลักษณะไหนนะครับ ติดนะครับ เครื่องนี้ไม่ควันด้วยนะ ก็ถือว่าฟุกไปนะครับ เนี่ยงานเสี่ยงดวงร้านของเก่า ตัวนี้ยังไม่ได้แก้เลยเนี่ยไอ้ที่มันเป็น เพราะว่า ไม่รู้จะแก้หรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ซื้อมาทดลองทดลองทดสอบไป สตาร์ทอันนี้ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เก็บไป ผมสตาร์ทไปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะ หรือว่าจะเปิด เปิดเลย ปิดอากาศเข้าดับนะ พอปิดพอปิดจบปิดอากาศเข้าก็คือ บางคนก็บอกว่าเปิดโช้คนั่นแหละ ถ้าเปิดโช้คก็คือปิดอากาศนะครับ เปิดโช้ค ปิดโช้ค นะครับ อันนี้ก็ผมก็เรียกอันนี้ก็ปิดนะครับผมผมเรียกไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมปิดโช้คก็ปิดอากาศนั่นแหละเปิดโช้คก็เปิดอากาศแหละผมไม่รู้ว่าผม สับสนตรงไหนไม่รู้ผมก็งงเหมือนกันบางท่านก็บอกว่า เปิดโช้คเปิดโช้คคือปิดอากาศ ปิดโช้ค ปิดโช้คคือเปิดอากาศผมก็เลยงงผมก็เอาเอาง่ายๆดีกว่า จำสับสนจำเยอะก็ไม่ดีปวดหัวพี่น้อง ผมก็เลย ถนัดเป็นแบบว่าเปิดโช้คนะครับ ไอ้ ไอ้ผมก็ถนัดปิดโช้คนะครับ ถ้าเราเปิดโช้ค เปิดโช้คก็คือดันขึ้นนะครับปิดโช้ค เปิดปิดนั่นนะ มันกลับกันยังไง ก็เครื่องนี้แน่นดีครับ ตอนแรกเขาน่าจะมีปัญหาเรื่อง สายพานนะครับอาจจะนั่นแหละที่คลิปก่อนๆสายพานขาด เครื่องไม่ควันด้วยนะครับผมเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเครื่องไม่ควันเร่งดีนะครับอันนี้มันกลางคืนผมไม่อยากเร่งครับ ก็ติดเครื่องไว้ ก็ถือว่าระดับนี้ก็นิ่งก็ไม่ถึงกับนิ่งแต่ก็ใช้ได้นะครับ เครื่องจีนเครื่องจีนตัวนี้ ก็ทุกท่านก็ลองไปปรับดูนะครับ ไปปรับดูนะครับว่าอย่าอย่าเชื่อผมเท่าไหร่ บางท่านอาจจะไปปรับสองสามอันนี้ก็แล้วแต่สภาพเครื่องนะแต่ว่าเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้กับเครื่องนี้นะสองเครื่องนี่อยู่ที่รอบ ไม่ถึงสองรอบนะครับคลายออกไม่ถึงสองรอบแล้วก็ตัวกลางเนี่ย ตัวนี้ห้ารอบห้ารอบหน่อยๆนะห้ารอบตัวนี้เกือบหกเลยนะ ก็งงเลยตัวบน นะครับส่วนตั้งรอบเดินเบาก็ เท่ากันนะไม่ได้ปรับ สองเครื่องนี้เท่ากันนะครับเครื่องนี้กับเครื่องนี้เท่ากัน ก็โอเคนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ต่อด้วยไม่ได้ลองด้วยเพียงแต่เอาคาบูมาลอง ก็คาบูก็เก่าๆนะครับจากเครื่องเก่าเลย อะไรเยอะครับ มีคาบูอยู่ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างแหละ มีเยอะครับ ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แม่บ้านจะด่าแล้วนะครับ เขาบอกไปทำไมร้านของเก่าเยอะแยะ ไม่รู้คนอะไรมาบ้างผมเห็นเก่าๆนี่ผมเก็บหมดเลยนะครับ เก็บหมดเลยนะพวกนี้ พวกเนี้ย มีคาบูอะไรไม่รู้ มีโชคด้วยนะเนี่ยตัวนี้มีโชคด้วยใครรู้บอกทีเลยคาบูแดงๆนะ เห็นก็เก็บครับผม เสียดาย เวลาเราเอามาอาจจะมาล้างหรืออาจจะใช้ได้ผมไม่รู้ล่ะว่าใช้ได้หรือไม่ได้แต่ว่าผม เห็นว่าเก็บไว้ก่อนเอ๊ะอันนี้เป็นของสี่จังหวะนี่ เนี่ยถ้ามีอย่างนี้นี่ เอามาอยู่นี่ไง เออที่จริงมันต้องมาเครื่องนี้เลย โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าการปรับรอบมัน ของผมปรับได้เท่านี้นะครับ ของท่านอาจจะคนอื่นจะปรับได้เท่าไหร่อันนี้ก็ แชร์กันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าก็ไม่รู้จะ เอาเครื่องนั้นมาลองหรือเปล่าเครื่องสี่ ไอ บี ซี เครื่องนั้นได้มาจากร้านของเก่านั่นแหละ มันมีเครื่องนี้ เครื่องนี้กับ อาร์ บี ซี บ่ นะครับแล้วก็ เป็นเครื่องสูบน้ำนั่นแหละ ผมเลยเอาเครื่องนี้มาทดสอบก่อนเดี๋ยววันหน้าจะเอา อาร์ บี ซี มาลองดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ